มันจะสิอยู่สูง
ขึ้นงอปวดเลยบัด งานเขาแล้วบัด
พี่เอายับขึ้นมาพี่
ป่าย้อนพี่น้องเอ้ยถือ พี่น้องลุยเฮาบัด นาทีระทึกนะครับโอ้ยของตัวเลยบุ ไปเฮาลุย เป็นได้หัวหน้าเฮาบัดนี้ เป็นได้ ห่วย ต้องแน่นอนอยู่แล้วป้าดหัวหน้า บัดนั้นใดก็ดูนี่คือคู่ตาข้างแน่เถอะ มาพี่มานั่งพี่ แม่มึงบาดนี่ งานเขาเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี่ มาพี่มาพี่มาพี่ นาทีระทึกบัดนี่แม่ บ่มีโตนรุ่นนี้บ่มีโตนโตนไม่ตายกันน้ำ รุ่นนี้กันน้ำได้ กันน้ำออก หัวหน้าบัดนี่ แหผู้ขาอยู่ไสน้อบัดนี่ <laughs> หัวหน้าหาแหซอยได้เด้อ เดี๋ยวสิโน่นอีก โอ้ยเห็นแล้วแหเจ้าของ แหแล้วเห็นแล้วอยู่นี่ละ แม่นหัวหน้าไปทางพุ่นไปทางพุ่น
โอ้ย
ไปทางพุ่นไปทางพุ่นโอ้ยนาทีระทึกพี่น้องบัดนี้ แม่นเป็นไดเฮา ปาดโธ่โอ้โห แม่นเตรียมห้องอาญาพี่น้องไอ้บาทนี่ นี่แต่แนวเดียวบัดนี้
บ่ได้เมียเฮียนนี่คือเก่าหั่นบ่
บ่เมียดอกปลดช่วยกัน นี่เอาขึ้นไปพุ่น พูดเอาไปหอยใส่ง่าไหมพุ่นอ่ะโอ้ยบ่ได้อีก นี่
โอ้ยกูปวดปวด
เฮ็ดได้ปลดได้บาทนี่
เป็นหลุมบ่
ฮะสิบ่ได้ว่านกันบ่
นี่เรื่องหมู่บ้านเนี่ยเมียก็อยู่นี่
เอ๊ะ
มันเลิกบ่
พี่น้องเอ้ยปลดจักเครื่องมือจักสิแล้วบ่แล้วมื้อนี้ พูดนะ
บ้านสี่คนตะไบฮอด 4 โมงแลงเนาะ
ถูกปวดอีกเหลือ ฮะ มองเก่าติ
ได้เนี่ย
<laughs> จักมองคักเนาะ
มันบ่ถือกหม่องมันเด้นี่ หม่องมันอยู่ที่ นี่ว่านที่ตัวนี้
คือบ่ถือกซั่น ปลาลงมาคือบ่ถือกซั่น
มันตื่นแฮงสิเกือบหนีแล้ว
มันนั่นอยู่บ่ มันโน่นสูงอยู่แต่มันยังว่า
ก็เลิกเติบอยู่ มาพี่น้องมาปลดจอยเบาที่เมืองบึงกาฬนะบาดแห
พุ่นน่ะผู้หนึ่งยืนอยู่ซึ่งโน่นพุ่น
คืดงอแล้วพี่น้องถือหลายๆคืดงอปลดบาด
อยู่ซึ่งโน่นนั่นมันยังสิอยู่สูง
คืดงอปลดเลยบาด งานเขาแล้วบาด
พี่เอายับไปหน่อย
ป่าย้อนพี่น้องเอ้ยถือ ปลาย่อนปลานางปลาย่างปลาย่อนนี่ล่ะอยู่นำกันนี่มัน ปลาหนังพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวเดียวอ้อยต้อย ครึ่งมือยังสิแล้วบ่แล้ว
มันยังบ่แข็งดอก
จับหูดรถไปยังล่ะ
วางว่าเอาเกียร์ยังเศร้าเศร้าเศร้าไปกลางใส่ต่อเฟี้ยงเพราะว่า
<laughs> ตากไว้เลยวะ
ปวดบ่ได้
นี่มันอ่อนหนึงมันบ่แข็ง
เอา กลางซอยกันมันเนี่ย ว่านแห่งคักกูนี่พี่น้องเอ้ยได้กะละมังหนึ่งบาทเดียว
น้องแค่
ฮะ
มือนี้น้องแค่
ไป มา
ไม่พอ
เอาปวดบัด
เราเห็นทำ
ปลาเอาปวดซอยกันบัดสั้นบ่ได้บ่หัวหน้า สั้นบ่ได้บ่
ท่านยังไงตะหักยังไงไม่กว่ากัน
โอ้เดี๋ยวจะปลดซอยดอก หามุงไว้กล้องบ่มีมื้อนี้ขาตากล้องบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
ยับไปทางนี้
เอาพาดคอเลย เอาลุยลุย พี่น้องไม่สูบป่ะ
เฮ็ดแบบเมียก่อนกันตัวแนวนี้
มีแต่แนวเดียว เอานะ
มีคนเด้อคนสิเมียเนาะเมื่อวาน
เฮ้ย
ว่าสิเมียกันเนี่ยว่าซั่นได้ไป
มีแต่แนวเดียวไอ้ต้อย
บ้านเราบาทนึงได้หลายเติบอยู่
อ่ะเดี๋ยวไปลุยกันต่อพี่น้อง พี่น้องบ้านโอ้คืนพักผ่อนแล้ว คืนกินข้าวนะครับ จี้ป่า เป็นปิ้งเนี่ยพี่น้องเลย <laughs> จี้ให้กี่เท่า จี้ป่าไปจี้ลีเลยพี่น้องนี่นี่ นี่จี้ป่า จี้ป่า ป่าเท่าพี่น้องนี่ ดำมัดเลยจี้ป่า
ตีปุ๊บแตกเนาะ
อันนี้เก็บผัก ไข่หางนาคแน่นอนนี่ นี่แหละ กินกับลาบปลากล้วยปลาเบิดเมียงมันพี่น้องสุดคู่เลย นะอากาศช่วงเที่ยง <laughs> นะ ในแก้วเฮ้ยขึ้นนะ จีปลาตอน
เปียกคักว่านี่
เที่ยงพี่น้องเลย
เปียกขี้ตุ่ม
นี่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  นี่ละละนี่แม่นี่แม่นี่เอ็นละนี่ตัวนึงนี่นี่
ดำอะไร
นี่แม่
ดำอะไรไม่รู้
ตาขาวแล้วบ่ นี่อย่างคือไม่หีบคือจี้พังยาพี่
ที่ได้มันก็นี่ดีหรอกก็ว่ามันแล้ว นี่อัน
จี้ปลาพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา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  มา FC กินน้ำบาทินเมืองบึงกาฬครับ นี่ดิอันพักเนี่ย ถือตำรามันละพี่น้องมาตึกแหติปิ้งปลากี้ปลานะพี่น้องเนาะ กี้ปลาโอ้ย
นี่เกี่ยว
เอามามามาแก้ว แก้วบวงพี่น้องโอ้ย ปลาหนวดมาเนาะ
เอ้ย นี่ยังไง ใส่
มากับหัวหน้าคือเก่า
โอ้ใส่หมวกกันมาไว้ฮ้อน
บรรยากาศยามตอนเที่ยง
สมฮ้อนบ่เหรอเนี่ย
พี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาตึกแหลำเบาที่เมืองบึงกาฬ วันนี้ก็ พักผ่อนอีกรอบนะครับงวดก่อนตอนป่าเมื่องวดนี้ตึกแหพี่น้องเอ้ย
บ่น้องส่งตัว
มามา
ส่งโซ่นะ
หมุนที่บ่น่ะ หูดทีเดียวมันจับหูดจวดมันไหม
สุดยอด
หวานหวานขมๆเนาะ
มันกุ้ง
เอ้ยห่อนนะพี่น้อง <laughs> กินข้าวกลางแดด
ฮ้อนนี่สิบ่อันว่า มันฮ้อนนี่เนาะ แย่ไปบ่เดียว
พี่น้อง
นี่ล่ะ
นี่แหละงาน
ไม่เหนียว
ผมจึกเลย
เอามาหน่อยมันต้องเขานะ
เอาอยู่บ้าน
เรื่องนี้นะ
เบ้ยอีพ่อของเขาไง จีปาก นี่ก็ยังอยู่พี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับไปเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ